สวัสดีค่ะ ห้องเรียนภาษาไทยกับคุณครูนิดาวันนี้ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ รูปและเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทย รูปวรรณยุกต์ในภาษาไทยหมายถึงเครื่องหมายที่แสดงเสียงสูงต่ำของคำในภาษาไทย มีไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา มีทั้งหมดสี่รูปนะคะ สังเกตประโยคที่มีรูปวรรณยุกต์ในภาษาไทย ประโยคที่หนึ่ง เสือพายเรือมาขายน้ำผึ้งที่วัด ประโยคนี้มีรูปวรรณยุกต์คำแรกคือคำว่าน้ำ มีไม้โทนะคะ คำที่สองคือคำว่าผึ้ง มีรูปวรรณยุกต์คือไม้โท คำที่สามคือคำว่าที่มีรูปวรรณยุกต์คือไม้เอก ประโยคนี้มีคำที่มีรูปวรรณยุกต์ทั้งหมดสามคำ ประโยคที่สองแม่ชอบทำก๋วยเตี๋ยวและเกี๊ยวน้ำ ประโยคนี้มีรูปวรรณยุกต์คือคำที่หนึ่งแม่มีรูปวรรณยุกต์ไม้เอก คำที่สองคือคำว่าก๋วยมีรูปวรรณยุกต์คือไม้จัตวา คำที่สามคือคำว่าเตี๋ยวมีรูปวรรณยุกต์คือไม้จัตวา คำที่สี่คือคำว่าเกี๊ยวมีรูปวรรณยุกต์คือไม้ตรี คำที่ห้าคือคำว่าน้ำมีรูปวรรณยุกต์คือไม้โท ประโยคนี้มีรูปวรรณยุกต์ทั้งหมดห้าคำนะคะ เสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทย เสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยคือ เสียงที่ปรากฏทุกครั้งเมื่อมีการออกเสียง โดยเสียงจะทำให้คำมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป มีทั้งหมดห้าเสียง มีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา ทั้งหมดห้าเสียงนะคะ ตัวอย่างการผันเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยจะเกี่ยวข้องกับคลิปวิดีโอแรกที่เราเรียนนะคะ ในเรื่องของพยัญชนะนะคะ ที่คุณครูแบ่งพยัญชนะออกเป็นสามหมู่นะคะ มีอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำนั่นเองค่ะ อักษรกลางสามารถผันได้ทั้งหมดห้าเสียง เช่น บาน บาน บ้าน บาน บานนะคะ มีทั้งหมดห้าเสียง อักษรสูงผันได้สามเสียงตัวอย่างเช่น ผ่า ผ้า ผา นะคะ พื้นเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ อักษรต่ำผันได้สามเสียงเช่นกันค่ะ ตัวอย่างเช่น ฟอง ฟ่อง ฟ้องนะคะ การผันวรรณยุกต์รูปเอกจะเปลี่ยนเป็นเสียงโท รูปโทจะเปลี่ยนเป็นเสียงตรีนั่นเองค่ะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ รูปและเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทย มีทั้งหมดสี่รูป มีไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา มีห้าเสียงนะคะ มีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา แบบทดสอบรูปและเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทย เด็กๆนำสมุดขึ้นมาพร้อมทั้งเขียนคำถามและเติมคำตอบลงไปนะคะ ข้อหนึ่ง วรรณยุกต์มีทั้งหมดกี่รูป กอไก่สามรูป ขอไข่สี่รูป คอควายห้ารูปค่ะ ข้อสอง วรรณยุกต์มีทั้งหมดกี่เสียง กอไก่สามเสียง ขอไข่สี่เสียง คอควายห้าเสียงค่ะ ข้อสาม อักษรสูงมีพื้นเสียงเป็นวรรณยุกต์ใด กอไก่เสียงโท ขอไข่เสียงตรี คอควายเสียงจัตวา ข้อสี่ อักษรต่ำเมื่อผันวรรณยุกต์เสียงเอก จะเป็นเสียงอะไร กอไก่เสียงโท ขอไข่เสียงตรี คอควายเสียงจัตวา ข้อห้า อักษรต่ำเมื่อผันวรรณยุกต์เสียงโท จะเป็นเสียงอะไร กอไก่เสียงโท ขอไข่เสียงตรี คอควายเสียงจัตวา ทำเสร็จแล้วส่งมาตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ